สวัสดีค่ะ JK โนพาทุกท่านมารับชมกับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวพร้อมกับที่ดินกว้างๆนะคะ 1 ไร่ 1 งานค่ะ ราคา 1,750,000 บาท ค่าโอนฟรีนะคะ มีบริการจัดหาสินเชื่อให้ด้วยนะคะ และมีของแถมแบบหิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่ได้เลยค่ะ แถมแอร์3ตัว ปั๊มน้ำนะคะ ระบบปั๊มน้ำ1000 ลิตร แถมโซฟาให้ด้วยค่ะ พื้นที่กว้างขวางนะคะ ด้านรอบนอกสามารถทำประโยชน์ใช้สอยเพิ่มเติม ต่อเติมหรือว่าจะสร้างบ้านอีกเป็นหลังก็ได้เลยนะคะทุกท่าน ผ่อนตรงกับเจ้าของได้ด้วยค่ะ ขึ้นอยู่กับตกลงกันนะคะ ระหว่างที่ผู้ซื้อผู้ขายได้คุยเจรจากันค่ะ ตัวบ้านสภาพพร้อมอยู่นะคะ ซึ่งข้างบ้านมีสระน้ำด้วยนะคะ แปลงนี้ อยู่ที่เทศบาลนครนครสวรรค์นะคะ ตำบลหนองกระโดน อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวพร้อมกับที่ดินนะคะ 1 ไร่ 1 งานราคา 1,750,000 บาท ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านและที่ดินอยู่ในโซนของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ท่านสามารถติดต่อโทรคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป และนัดชมพื้นที่จริงเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยค่ะ ถ้าถูกใจยังไงท่านสามารถติดต่อคุยกันได้โดยตรงด้วยนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ